สวัสดีค่ะเพื่อนๆของสวนสวยด้วยมือเราทุกคนนะคะ คลิปนี้สวนสวยจะมาแชร์วิธีการนะคะ แพ็คต้นไม้นะคะ ในการส่งไปรษณีย์ไปให้ลูกค้านั่นเองค่ะ วันนี้สวนสวยนะคะได้ออเดอร์นะคะ ลูกค้าสั่งซื้อเบบี้กวนอูนะคะ ทุกคนแล้ววันนี้สวนสวยก็จะมาแชร์นะคะ สิ่งที่สวนสวยใช้แพ็คนะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะเป็นกระป๋องนะคะที่มีขนาดใหญ่กว่ากระถางของเรานะคะ นิดหน่อยนะคะ ทุกคนและก็จะมี bubble นะคะ และก็เป็นตัวนี้นะคะ ทุกคนสกอตเทปใสขนาดใหญ่นะคะ หน้ากว้างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องนำกระถางนะคะที่เราจะส่งนะคะนำมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ แล้วก็ปล่อยเขานะคะ ให้แห้งนะคะ ทุกคนปล่อยให้น้ำนะคะ ของเขามีความ ไม่หยดออกมาจากกระถางแล้วนะคะ แล้วทีนี้เราก็มาทำการนะคะห่อ bubble แบบนี้นะคะ เอา bubble มาห่อนะคะ เพราะว่าหน้ากระถางของเรานะคะ มีความแห้งแล้วแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการห่อนะคะ เพื่อที่ป้องกันลำต้นของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นการห่อเบบี้นะคะ ก็จะไม่ได้ ใช้วัสดุอะไรมากนะคะ ทุกคน เราห่อแบบนี้นะคะ ทุกคนห่อ bubble ใส่เข้าไปนะคะ เพื่อป้องกันการกระแทกนะคะ การกระแทกการหักอะไรของเขานะคะ ตัวนี้เสร็จแล้วเราใส่เสร็จแล้วนะคะ ได้แบบนี้นะคะ เราใส่เราก็กดลงไปนะคะ กด bubble นะคะ ลงไปในกระถางนิดหน่อยแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไป ในแก้วแบบนี้ค่ะทุกคนเขาจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็กด bubble นะคะ ลงไปให้เยอะๆเลยค่ะทุกคน จะลักษณะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่ เสร็จแล้วเราก็ครอบฝานะคะ ครอบฝาปิดเลยค่ะทุกคน ต้นไม้เราจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ กดล็อกนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเทคนิคการแพ็คแบบง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ต้นไม้ก็จะถึงมือลูกค้าแบบปลอดภัยนะคะเขย่าดูนะคะ มีความแน่นนะคะทุกคนกระถางไม่ เอียงไปเอียงมานะคะ เพราะว่าเราใช้ ไซส์ของแก้วข้างนอกที่มีลักษณะ พอดีกับกระถางนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ double lock อีกทีนะคะ กลัวฝาเขาเปิดนะคะ ทุกคนใช้สกอตเทปใส แผ่นใหญ่นะคะ แบบนี้ พันนะคะ ปิดรอบฝาเขาอีกทีนะคะ ทุกคน ก็พันไปนะคะ แบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ แล้วก็เราทำการนะคะ ให้เขาติดฝาบนกับ ตัวแก้วนะคะ ฝาบนกับตัวแก้วนะคะ เราก็ติดให้เขาสนิทแบบนี้ค่ะทุกคน เขาก็จะไม่หลุดออกจากกันนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะถึงมือลูกค้า นะคะ อย่างปลอดภัยแบบนี้เลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วจากนี้นะคะ เรานำไปแพ็คใส่กล่องพัสดุนะคะ ที่มีขนาดกระทัดรัดนะคะ ระหว่างการแพ็คนะคะ ทุกคนก็ใส่บับเบิ้ลรอบๆนะคะ ถ้ามีพื้นที่ว่างระหว่างกล่องกับตัวกระป๋องตัวนี้นะคะ แค่นี้ค่ะทุกคน ต้นไม้ของเราก็จะถึงมือลูกค้าอย่าง สดชื่นนะคะ อย่างสดชื่นไม่ยุบไม่เน่านะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะ ที่สามารถ นำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เป็นมือใหม่นะคะ ในการขายออนไลน์นะคะ ใช้วิธีแบบนี้ได้เลยค่ะ ส่งต้นไม้ทางออนไลน์ใช้วิธีนี้นะคะ ถ้าเป็นต้นใหญ่ขึ้นจะมีวิธีแพ็คอีกแบบนึงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวคราวหน้าสวนสวยจะนำมาแชร์นะคะ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นต้นเบบีนะคะ อายุประมาณ 2 เดือนนะคะ 2 เดือน 3 เดือนประมาณนี้นะคะ เราใช้วิธีแค่นี้แค่นั้นเองค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมให้กำลังใจสวนสวยเช่นเคยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กันค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ